อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้เราเริ่มวันใหม่ด้วยกิจกรรมของคุณพ่อ แต่คุณลูกหรือคุณแม่จะเล่นด้วยก็ได้นะครับ นั่นคือการตีกอล์ฟครับ ด้วยสนามขนาดมาตรฐาน สิบแปด หลุม แถมยังอยู่ไม่ไกลจากที่พัก คุณก็สามารถออกกำลังกายในยามเช้าได้อย่างสะดวกเลยนะครับ
และที่นี่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับโบแทนซ่ากอล์ฟแอนด์คันทรีคลับเดี๋ยวไปดูฝีมือผมก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมว่าจะเป็นไงบ้าง
Well, I heard you crying loud all the way across town. You've been searching for that someone, and it's me out on the prowl. As you sit around feeling sorry for yourself. Well, don't get lonely now. And try your white eyes. I'm just roaming for the moment, squeezing my back just as I can.
กอล์ฟเป็นกีฬาที่สามารถฝึกได้อย่างไม่ยากครับ แต่ที่รู้กันอยู่ก็คือต้องอาศัยสมาธิเป็นอย่างสูง และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือกฎกติกามารยาทในการเล่น ซึ่งสำคัญมากสำหรับนักกอล์ฟเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นน้องๆที่สนใจกีฬาประเภทนี้ก็ต้องควรจะเริ่มจากการศึกษาให้รู้ก่อนว่ากฎกติกามารยาทในการเล่นเป็นเช่นไร ก่อนที่จะเริ่มฝึกฝนและพัฒนาฝีมือกันต่อไปครับ
Well, I heard it all before. So don't knock at my door. I'm a loser and a user, so it's only no accuser to try and slag me down because I know you're right. So go do what you like. Make sure you do it right. You may find out that your self-doubt means nothing was ever there. You can't go forcing something if it's just not right.
No time to search the world around. 'Cause you know where I'll be found when I come around.
ใช้เวลาเพียงแค่สองวันเท่านั้นนะครับกับทริปนี้ที่โบนันซ่าเขาใหญ่แต่ยังไม่จบเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานของอร่อยๆด้วยกันครับ
ขับรถออกจากโบนันซ่าเขาใหญ่มาไม่ไกลเท่าไหร่ ก็ถึงร้านบ้านสวยทรงน่ารักที่มีชื่อว่าบ้านลมควันแล้วครับ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือร้านอาหารอร่อยๆที่ผมได้แนะนำไปตั้งแต่ต้นนะครับ ก่อนอื่นเลยการมาเขาใหญ่อย่างนี้เราต้องรับประทานอาหารที่เกี่ยวกับพวกคาวบอยนิดนึงครับ เรามารู้จักกับเจ้าของร้านก่อนดีกว่าครับที่เจ้าของร้านคนนี้ชื่อว่าพี่บุ๊คครับพี่บุ๊คสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่บุ๊คครับเมื่อกี้ผมขับรถเข้ามาครับพี่เห็นร้านสีสันสวยงามร้านนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ย
อ่าชื่อร้านบ้านลมควันนะครับหรือ
ครับ
The Smoke House นะครับ
The Smoke House หรือบ้านลมควันทำไมพี่บุ๊คถึงตั้งชื่อร้านนี้ว่าอย่างนี้ครับ
อ่าแรกเริ่มที่ที่เราเริ่มขายผลิตภัณฑ์เนี่ยเราทำกันเองในบ้าน
ครับ
นะครับ ก็จะมีระหว่างที่เวลาย่างหรือผลิตสินค้าเนี่ย
ครับ
ควันมันจะออกมาตลอดเวลา
ครับผม
ก็เป็นที่สังเกตของลูกค้านะครับ
ฮะ
ครับผม
แล้วอาหารที่เรียงรายอยู่ณตอนนี้ครับพี่บุ๊คเห็นเรียงรายสี่จานมีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ทั้งหมดนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทำจำหน่ายปัจจุบันนะครับ
ครับผม
นี่นะครับเป็นไส้กรอกแฮมลมควันนะครับ ชิ้นนี้เป็นไส้กรอกกระเทียมพริกไทยดำแล้วก็เป็นไส้กรอกอิตาเลียนครับ
พี่บุ๊คครับไส้กรอกสามรสชาตินี้ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าชอบรสชาติไหนมากที่สุดครับ
อ่าก็จะพอๆกันนะครับครับผมทุกรส
อืม เพราะ อ๋อเนื่องจากพี่บุ๊คเวลาเสิร์ฟมาอย่างนี้ก็คือมาทั้งสามรสเป็นเซตอย่างนี้แล้วครับ
มาทั้งสามสามรสเลยครับผม
โอเคครับและอันนี้ครับพี่บุ๊คครับ
อันนี้เป็นแฮมคอหมูลมควันครับผม
แฮมคอหมูลมควัน
ครับผม
และตัวนี้ฮะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ที่เราทำขายเป็นแฮมซี่โครงหมูลมควันนะครับ
หมายถึงว่าเป็นผลิตภัณฑ์แรกของร้านของพี่เลย
ใช่ครับ เป็นตัวแรกเลยครับผม
อ๋อ และอันนี้สุดท้ายที่เห็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ครับ
อันนี้อันนี้เราพัฒนาสินค้าเพิ่มเติมมาเป็นแฮม pork chop
อ๋อ
ลมควันนะครับ ครับผม
ส่วนใหญ่ครับพี่บุ๊กเวลาลูกค้าเข้ามาเราจะแนะนำอะไรให้กับลูกค้าก่อนเลย
ก็หลักๆที่ทานกันมากก็คือแฮมซี่โครงกับไส้กรอก
ครับผม
แล้วก็คอหมูเป็นหลักครับผม
และ คุณผู้ชมครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมเห็นอาหารเรียงรายน่ารับทานขนาดนี้ผมขอลองชิมก่อนแล้วกันนะขอลองอันนี้ก่อนนะครับพี่บุ๊คครับ
ครับผมเป็นแฮมคอหมูครับ
น่ากินทั้งนั้นโอ้ขอบคุณครับเดี๋ยวนะฮะขอลองชิมสักนิดนึงนะครับ เยี่ยมเลยครับพี่บุ๊ค พี่บุ๊คผมนิดนึงแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นะตอนนี้เขาต้องการจะมาร้านพี่บุ๊คควรมายังไงครับถ้ามาจากทางเส้นทางกรุงเทพครับ
ก็ง่ายๆเลยนะครับวิ่งจากกรุงเทพมาเจอโลตัสปากช่อง
ครับ
หาวิ่งตามป้ายเขาใหญ่เลยครับวิ่งขึ้นมากิโลเมตรที่หก
ครับผม กมหกเลยนะครับพี่
กมหกอยู่ติดโรงเรียนนานาชาติเซนต์สตีเฟนนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ที่ร้านของพี่บุ๊กนี่เลยนะฮะแต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมผมขอ
อยู่ซ้ายมือครับผม
ซัดที่เหลือตรงหน้านี้ก่อนมันเป็นการันตีได้เลยว่าอร่อยมากพี่บุ๊กเชิญเชิญเชิญเลยครับทานด้วยกันเลยครับพี่
ครับผม
หวังว่ากิจกรรมดีๆในทริปนี้น่าจะถูกใจสำหรับครอบครัวสุขสันต์ทุกๆครอบครัวนะครับขอขอบคุณโบนันซ่าเขาใหญ่และร้านอาหารบ้านลมควันร้านดีๆอย่างนี้นะครับกลับมาค้นหาประเทศไทยกับ Exploring Thailand ได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คำถามท้ายรายการ เอ ที วี ย่อมาจากคำว่าอะไร หนึ่ง All Terrain Vehicle สอง All Time Vehicle ร่วมตอบคำถามได้ทางหมายเลข ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด สี่ เก้า เพียง สาม ท่านแรกคุณจะได้รับหมวกจากทางรายการ Exploring Thailand
จะเจ๊งถ้า เราควรทำงานเอ้ยโทษโทษโทษเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่คือคูปอง จะเปิดกู โอ้ยันหัวเลย โอ้โห